เอาละครับวันนี้ พี บี อัปเดตเวอร์ประจำสัปดาห์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาในคลังกันบ้างนะครับผมก็นะครับ <laughs> ขำรอไว้ก่อน <laughs> ก็คือ ไม่มี นะไม่มีของอะไรเข้ามาใหม่อะไรทั้งนั้นแหละไม่มีนะครับไม่มีเลยนะครับจะเป็นของเก่าซะ เออของเก่าหมดเลยนะครับของเก่าทุกอย่างนะครับผมก็จะมีกล่องนี้อยู่กล่องเดียวนะกล่องที่แบบว่า อ่ะแต่ว่าในเมื่อมันไม่มีอะไรให้ทำนะครับก็มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งนะครับเดี๋ยวขึ้นได้ดูเลยละกันนะครับผมคอมเมนต์นี้นะครับอยากให้ผมเนี่ยเล่นซองควงขาวพร้อมกับตัวละคร ยุคเก่ายุคเก่าตัวละครยุคเก่าตัวละครรอบสองนั่นแหละตัวยุคเก่าเลยนะครับ ถือควงขาวใส่หน้ากากหัวกะโหลกเออหัวกะโหลกนี่ผมว่าหลายคนนี่ ถ้าพูดถึงกันเนี่ยน่าจะนึกถึงภาพใส่หน้ากากหัวกะโหลกแบบนี้ใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่นะเว้ยเดี๋ยวผมใส่ให้ดูก็คือโชคดีนะที่ผมยังมีอยู่อะ <laughs> หัวกะโหลกดูหน้ากากหัวกะโหลกสมัยนี้ดิ ไม่ชอบอ่ะของเก่ามาเท่กว่าแต่ว่าพวกเรื่องเอ่อ stat อะไรเงี้ยยังเหมือนเดิมนะครับผมนะเออ มันมันได้บรรยากาศเก่าไหม <laughs> ผมก็ได้บรรยากาศเก่าแล้วเนาะเอออ่านี่ครับ item ผมเซตไว้ตามนี้นะครับผมอ่าก็เนาะก็จะได้ feel บรรยากาศยุคเก่าหน่อยโอเคกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องตามเพจเกมด้วยนะผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะยิงได้มากเยอะมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับรับเชลเลย อย่างนี้เลย เอาจริง อ้าวนี่ไงตัวละครร้อยสองไหมล่ะแล้วควงขาวไหมล่ะนี่ไง นี่เจอปืนใหม่ยัดตูดก็ <laughs> เจอปืนใหม่ยัดตูดเอามามา อืม อ่ะ พวกเรื่องแบบ การยิงอะไรเงี้ยโอ้โห เออที่ผมจะบอกเลยก็คือเอ้า เขาปาระเบิดยังไงของเขาอะ แต่มันก็ลั่นหัวดีเว้ย อะไรเดี๋ยวดิอย่าเพิ่ง ทีละคนทีละคน โหเล่นยากว่ะ คือทีมผมเสียเปรียบอยู่เว้ยนี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องรับรู้ คือตอนนี้ทีมเราเสียเปรียบอยู่นะครับผมนะ การที่จะดันออกไปไปนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นึง โอ้โห ทีมเราเสียเปรียบอยู่นะครับ แต่สถานการณ์ในเกมคือตอนนี้ทีมทีมเสียเปรียบ เล่นยากเลย อืม เราจะมีระเบิดสองลูก
Chain killer. Chain killer. Chain
โอ๊ยเพื่อนโอ้โหรอดปะโอเค <laughs> กูนึกว่าตายซะแล้ว อย่าตายนะเว้ยเราต้องอยู่ด้วยกันนะเว้ยเพื่อน ไม่อยากดันอ่ะแต่ทีมันเสียเปรียบแบบเล่นยากเลยวะ จริงออกบ้านยากออกบ้านยาก โอ้โหดูดิ ออกบ้าน <laughs> กูแตกปั๊บเลย ใส่หน้ากากหัวกะโหลกเนี่ยเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมชอบเลยลั่นหัวชิบหายเนี่ย มันยังเล่นได้นะเว้ยหน้ากากเนี่ยจริง ถ้าให้โกงกว่านี้นะ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะโดนเหล่าหรือเปล่าหรือยังไงเมื่อกี้ ถ้าให้โกงนะถ้ายังให้โกงขึ้นกว่าเดิมนะ ใส่หัวแม่นสิบแรงสิบอะหัวโลพอยเสริมแกร่งที่เขาเล่นกันยุคนี้ อืมดีขึ้นจริง ดีขึ้นเลยอ่ะ แม่งยังแม่งยังโหดอยู่อ่ะแม่งยังลั่นหัวเดียว จริง มันมันไม่จันหรอกอืม เนี่ยลั่นหัว <laughs> ลั่นว่ะใส่หน้ากากที่ตัวนี้แบบจะยุงนู้นจะยุงนู้นหรือยุงนี้แม่งก็ยังลั่นหัวเอาดิอะ ลั่นหัวจัดอะ ชอบชอบชอบเลย จริงชอบเลย กระโดดเด้งเด้งดึงเลยกระโดดแบบมาริโอเลยนะจ๊ะ โอ้โห เดี๋ยวโอ้โหไม่ใช่อะไรโอ้โหแบบกูกำลังยิงอีกตัวนึงอะ อ้า อย่าลุมกู นี่นะ โอ้นัดเดียวเลยวะ โอ้โห เย็ดเคถึงแม้ว่าผมจะเล่นตัวละครยุคเก่าอ่ะ ผมก็เป็นคนเดียวอ่ะที่ยิงได้ขนาดนี้ในทีมอ่ะเออสามสิบคิวแล้วอ่ะเออโอ้สุย สุดยอดเลยเบนแต่ทีมจะแพ้แล้วป่ะ อืม
Helmet protection.
Very good มันเป็นมันมันยังเป็นหน้ากากที่
Red team win.
ยอดเยี่ยมอยู่นะครับจริงๆมันจะเป็นหน้ากากที่ยอดเยี่ยมอยู่ทำไมถึงบอกว่ายอดเยี่ยมนะครับมันจะเป็นหน้ากากที่ยังลั่นหัวอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าผมจำได้เลยตอนที่ผมใส่หน้ากากเนี้ย ลั่นหัวมากเลย ดูไว้ครับนี่คือหน้ากากที่ the best นะฮะ
Double kill. Triple kill.
โอ้โหเรียบร้อยผมได้ยินเสียงเว้ย แต่ว่าได้ยินเสียงปิดคนไว้หน่อย ไม่ได้ยินเสียงคนข้างหลัง
Headshot. Chain headshot.
ดูดิ ไอชิบหาย ลูกซองลูกซองอะไรลูกซองอะไรกูเนี่ยรอบเนี้ยแบบคือแบบลั่นหัวจัด เฮ้ย อันเดอร์ทำอะไรจ๊ะ อู้ดูอ่ะ อู้ไม่กด อู้ ไอ้ป้า เห็นถึงความความโหดของ โอ้โห โอ้โหโอ้โหหลอยกูหลอยกู มันไง หน้ากากนี้เจ๋งปะล่ะเจ๋งสิ เจ๋งมาก
Double kill. Triple kill.
โอ้โห ไอตัวหลังที่มันเกิดมาเนี่ยมันตัดเลือดกูแล้ว ตัวใหม่ที่มันตามมาข้างหลังอีกทีนึงอะแม่ง นี่ไง โคตรลั่นหัวใส่แล้วแม่งลั่นหัวจัดอะ น่ากลัว นะครับผมบอกเลยว่า เซตเนี้ยน่ากลัว
Double kill.
จริง ถ้าไม่สนเรื่อง damage นะเซตเนี้ยยังเป็นเซตที่น่ากลัวอยู่เลย จริงจริง
Protection.
เนี่ยโอ้โหหน้าเด้ง
Triple kill.
แต่ก่อนมันก็หนาอยู่แล้วนะมันก็เด้งอยู่นะแต่ก่อนอะ แต่ตอนนี้ก็เหมือนเดิมแหละอืม
Chain killer. Chain stopper.
นี่ โอ้ไกลไปไกลไปไกลไปนี่ เอาแล้วเว้ย นี่ เราจะอยู่ตรงนี้ตลอดไปไม่ได้นะฮะถ้าอยู่ต่อไปนี่เรา นี่ไง <laughs> ขอบคุณที่เล่น เอ พี เจ็ด ถ้าเล่นปืนอื่นกูตายไปนานแล้วนะ เฮ้ยที่หนึ่ง ห้อง โอ้โหเรียบร้อยที่หนึ่งห้องอย่าเพิ่งเก็บหมดนะปะ ขอกูเล่นก่อน no ขอเล่นอีกนิดนึงเรียบร้อย โอ้โห
Helmet protection.
มาดูอีกรอบดีกว่า
Helmet protection.
ว้าว มีคนใช้นี่เหมือนกันนะ หน้ากากหัวกะโหลก แต่เขาโหดกว่าดิ เขาถือซอมบี้มาเลยอ่ะ นี่เอ้าสังงั้นน่ะ โอ้ยออมออมออมเพื่อนเรียบร้อยเพื่อนไม่รอดครับ เฮ้ยเพื่อนโอ้โหตัวละคร <coughs> ตัวละครเกมนี้มันเดินทะลุกันไม่ได้อืม จบเลย
Double kill.
โอ้โห อยากจับซอมบี้มันจังเลย
Double kill. Chain killer.
ทำอะไรก็เกรงใจปืนในมือผมด้วย สวย โอ้โหไม่สวยละโอ้โห เอาเว้ยเอาเว้ยยิงไปยิงมากูนึกว่าห้องสอง
Double kill. Headshot.
เนี่ยโอ้โหแม่งแตกระยะไกลอ่ะ แม่งยิงระยะไกลระยะนี้แตกอ่ะ <laughs> เวอร์จัดอ่ะ
Chain killer.
โอ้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  อืมเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว ไปไหนแล้ววะโอ้สงสัยกลายไปเป็นของคนอื่นแล้ว นี่เป็นของเราดิวะ อืม อืม สู้ยากนะแบบว่าถ้าวัดตรงๆอ่ะกับเหล่าลูกซองฝั่งตรงข้ามอ่ะ คือมันจะเป็นผมเองนี่แหละที่จะแบบจะยิงวัดแล้วแพ้อย่างเงี้ย ชนะเฉย <laughs> ไม่ ไม่ไม่ได้วัดอย่างนี้นะไปถึงแบบวัดแบบคนละนัดสองนัดอ่ะเออเราอาจจะแพ้แน่นอน อืม เพราะว่าคนเล่นซองเดี๋ยวนี้มันโหด อืม
Chain killer.
ยาว อือหือบ้าบอที่สุด เดี๋ยวใช้สเต็ปในตำนานแม่งเลยฆ่าตัวตาย นี่ไง ไปก่อนกูเลยคนนี้ไปก่อนกูเลย กูมั่นเลยกูมั่นเลยกูอยากฆ่าตัวตายบ้างอะดิไม่ใช่ <laughs> กูมั่นเลยตอนนี้ โอ้โหลั่นจัด เอาละทุกคนเตรียมตัวให้ดีสามสองหนึ่งไปแล้ว <laughs> กูไม่อยากเล่นเกียร์นี้หรอกแม่งแซ่ดเลย อยู่อยู่ไปก็ไม่รอดอ่ะจริง เจอสเต็ปเกียร์ในตำนานเนี่ยเขาเขาจะได้ไม่ต้องได้คิวนะเออเดี๋ยวจะทำบ่อยนะเดี๋ยวก็จะโดนหมั่นไส้เอานะครับ
Double kill.
โอ้ยโอ้โหมันเนียนนะตัวเนี้ย เนียนเนียน นี่ อื
Chain killer.
ม เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหโอ้โหยิงไวเหรอเฮ้ยยิงไวอะ อือหือเมื่อกี้กำลังควงอยู่เลยต่อไปปึ้งปึ้งปึ้งมาแล้วอ๋อมา มาตามสอยเหรอมาตามสอยเหรอตาม นี่ไง นี่ไง อืม ยิงต่อก่อน โอ้โห ก็โดนตัวบนยิงนะครับแล้วก็โดนตัวข้างๆยิงด้วย
Headshot. Double kill. Triple
โอ้โหดูอ่ะคนดู โอ้โหคนดูดูอ่ะ เย็ดเค สวยว่ะ โอ้คนดูดูอ่ะ เฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วระเบิดพลังซอมบี้ อยู่ไหนวะ มันยังไงวะซอมบี้โหดๆนะมันอ้าว
Blue team win.
อุ้ยตาลูกซองควงตาลูกซองควงตาลูกซองควงอู้ สุดยอดครับทีม <laughs> อุ้ยทีมเก่งเว้ย โอเคครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะผมนะก็ไม่รู้ว่าคนดูดูแล้วจะสนุกสนานกันหรือเปล่านะครับผมนะ ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.